สวัสดีครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มจากการ เฉลยแบบฝึกหัดกันก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จำนวนเต็ม ประเภทเดียวกัน คูณกันผลลัพธ์เป็น จำนวนบวกใช่ไหมครับสองคูณสิบเจ็ดก็จะเป็น สามสิบสี่ตอบบวกสามสิบสี่นะครับข้อที่สอง จำนวนเต็มคนละประเภทกันคูณกันผลลัพธ์จะเป็น ลบใส่ลบไว้ก่อนเลยนะครับลบ เก้าสิบเก้านะครับเราคูณกันตามปกติ ข้อที่สามจำนวนเต็ม คนละประเภทกันนะครับอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นลบนะครับจำนวนเต็มคนละประเภทกันคูณกันในผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น ลบแน่นอนนะครับใส่ลบไว้ก่อน ลบ แปดสิบสี่นะครับลบแปดสิบสี่ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่สังเกตว่าจะมี จำนวนอยู่ สามจำนวนเลยนะครับสามจำนวนเลยแล้วก็จัดทีละคู่ คู่นี้ก่อน ยี่สิบสี่คูณด้วยลบสิบสอง จำนวนเต็มคนละประเภทการคูณกันในผลลัพธ์เป็น ลบแน่นอนนะครับลบ สี่สิบแปด แล้วก็ไปคูณด้วย ลบสิบ จำนวนเต็มประเภทเดียวกันคูณกันผลลัพธ์เป็น บวก สี่สิบแปดคูณสิบได้ สี่ร้อย แปดสิบ นะครับสี่ร้อยแปดสิบ ข้อที่ห้านะครับ เอาคู่นี้ก่อนเลย ลบห้าคูณด้วยลบสี่นะครับ ประเภทเดียวกันในจำนวนเต็มประเภทเดียวกันคูณกันผลลัพธ์เป็นบวกห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบก็คือบวกยี่สิบ คูณด้วย ลบหก จำนวนเต็มคนละประเภทกันคูณกันผลลัพธ์เป็น ลบนะครับได้เป็นลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อที่หก ลบสามสิบห้า หารด้วยเจ็ด จำนวนเต็มคนละประเภทกันใช่ไหมครับนี้เป็นลบนี้เป็นบวกคนละประเภทกันเนี่ย หารกันมีผลเป็นจำนวนลบ เจ็ดหารสามสิบห้าได้ ห้าก็ตอบลบห้านะครับ ข้อที่เจ็ด ลบหนึ่งร้อยแปดหารด้วยลบสิบสอง จำนวนเต็มประเภทเดียวกันหารกันผลลัพธ์เป็นบวกสิบสองหารร้อยแปดได้ เก้าก็ตอบบวกเก้านะครับ ข้อที่แปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารด้วยลบยี่สิบห้าจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบผลลัพธ์จะเป็นจำนวนเต็ม ลบนะครับยี่สิบห้าหารหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ ห้าก็ตอบลบห้านะครับ ข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าเนี่ยเราสังเกตว่ามันจะเป็นเศษส่วน ตัวเศษเนี่ยคือการคูณอยู่สามตัวตัวส่วนคือลบสิบห้า ในเรื่องเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนมันก็คือตัวหารนั่นแหละแต่ถ้าเราจะเอาตัวเศษทุกตัวมาคูณกัน แล้วเอาลบสิบห้าไปหารเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะ คิดเลขเยอะนิดหน่อยนะครับเราก็จะใช้การตัดทอนแทน ใช้การตัดทอนแทนนะครับแต่ทีนี้เวลาเราใช้การตัดทอนเนี่ยเรา ในตอนนี้มันมีเรื่องของการ ที่เป็นจำนวนเต็มลบเข้ามาด้วยเราก็ต้องดูให้ดีนะครับนะ อะไรหารได้ทั้ง ลบสิบสองแล้วก็ ลบสิบห้า ก็คือสามใช่ไหมครับเราสามตัดสามตัดลบสิบสอง ก็จะได้ ลบ สี่ สามตัดลบสิบห้าก็จะได้ลบ ห้า นี่ห้ากับห้าตัดกันได้ ใช่ครับห้ากับห้าตัดกันได้เวลาตัดกันพยายามทำให้ข้างล่างเนี่ยมันหายไปให้หมดเลยนะครับ ห้ากับห้าตัดกันได้หนึ่งนะครับเราก็จะได้เป็น หนึ่งแล้วก็ ลบหนึ่ง นะครับจำนวนเต็มคนละประเภทการหารการผลลัพธ์เป็นลบถูกไหมนะครับทีก็จะเหลือเป็นลบยี่สิบ คูณลบสี่คูณลบหนึ่ง ลบยี่สิบคูณลบสี่ ลบคูณลบเป็นบวก ใช่ไหมครับบวก แปดสิบ บวกแปดสิบ คูณกับลบหนึ่ง บวกคูณลบเป็นลบแปดสิบคูณหนึ่งได้ แปดสิบได้ลบแปดสิบ นะครับ ข้อที่สิบ เอาอะไรตัดกันดีครับตัวเลขตรงนี้ อะไรที่ตัด ตัดกับห้าสิบสี่ได้เลยที่เห็นท่องตัวคูณได้เลยก็คือแม่เก้าใช่ไหมครับ เอาอะไรตัด เก้า ตัดได้เลยครับ ลบหนึ่ง เก้าตัดห้าสี่ได้ ลบ หก เก้าหกห้าสิบสี่นะครับอะไรตัดได้ครับ กับลบตัวนี้ ลบสี่ กับลบหก มีสองตัดได้ สองตัดลบสี่ได้ ลบสอง สองตัดลบหกได้ ลบสาม ก็ตัดต่อไปอีก สามกับสิบสองตัดได้ไหมอ่าทีนี้เอา ลบสามไปหารลบสิบสองเลย ลบสามหนึ่ง ลบหารลบเป็นบวกบวกเลยครับ บวกสี่ คูณแค่ได้เป็น สี่ คูณลบหนึ่งก็จะกลายเป็น ลบ สี่ ลบสี่คูณลบสองลบคูณลบเป็น บวกก็จะกลายเป็นบวก แปดนะครับบวกแปด อย่างนี้ครับสองข้อหลังอาจจะงงๆเล็กน้อยนะครับ สำหรับการบ้านวันนี้จะเป็นการบ้านที่ เติบและหัดทำเกี่ยวกับสองข้อหลังข้อเก้าข้อสิบนะครับ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เกิดทักษะเดี๋ยวเราก็ทำได้ นะครับ อ่านี่คือการบ้านของวันนี้ นะครับ อย่าลืมแสดงวิธีทำด้วยนะครับ สวัสดีครับ